สวัสดีค่ะ Bonjour bonjour กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่อูมาที่หัวหินนะคะ วันนี้แม่อูจะมารีวิว ห้องพักนะคะ จะเป็น ห้องพักที่แม่อูจองไว้ที่หัวหินนะคะแม่อูอยู่1อาทิตย์ เป็นที่พักชื่อลาฮาบาน่าหัวหินนะคะ เดี๋ยวตามกันมาดูเลยนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ เราเดินเข้ามานะคะ ตรงนี้จะเป็นประตูนะคะ พอเราเข้ามาปุ๊บตรงนี้จะเป็นโซนห้องครัวนะคะ เป็นห้องครัว ครัวนะคะ แล้วก็จะมี โต๊ะกินข้าว โต๊ะนั่งเล่น แล้วก็ จะมีห้องนั่งเล่นนะคะ มีโซฟา ทีวี แล้วตรงนี้จะเป็น ระเบียงนะคะโอ้วิวสวยมากเลย สระว่ายน้ำใหญ่มากนะคะ และถัดมานะคะจากห้อง นั่งเล่นนะคะ ก็จะเป็นที่นอนนะคะ ที่นอนแล้วก็จะมี ที่นอนเล็กอยู่ข้างๆด้วย จะสวยมากเลยนะคะ วิวสวย เป็นวิว ทะแดนสวยมากเลย เป็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ สวยมากเลย ดูจากมุมนี้นะคะ ก็จะเป็นตรงนั้นจะเป็นทางเข้านะคะ ทางเข้าเดินเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นครัวเล็กๆ แล้วก็ห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วตรงโซนนี้ก็จะเป็นเขามีกระจกปิดนะคะ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็โซนที่นอนนะคะ เป็นห้องนอนเรามาดูห้องน้ำ ห้องน้ำของเรานะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำ ก็พอดีนะคะ มี ห้องอาบน้ำให้ด้วย มีห้องอาบน้ำนะคะ เป็น shower douche แล้วก็ไม้ซิงค์ล้างหน้านะคะแม่อูชอบมากเลย ก็อยู่กัน4คนนะคะ ถือว่าใหญ่ตก คืนละ 1,000 บาทนะคะ ราคานี้ถือว่าไม่แพงนะคะก็อยู่ที่หัวหินนะคะ ข้างหน้าก็คือ ไม่ไกลจากปากซอยประมาณ100 เมตรก็จะเป็นตลาดนะคะ ก็จะมีตลาด แล้วก็ แม่วูชอบตรงที่ว่าวิว เป็นวิว ห้อง สระว่ายน้ำและแม่วูชอบมากเลย เพราะว่ามันมีครัวเล็กๆให้เราด้วยนะคะ ยังไงถ้าใครสนใจก็ลองมาพักดูนะคะ แต่แม่วูก็เป็นปลื้มนะคะ พอเข้ามาแล้วเห็นก็สะอาดสะอ้านเรียบร้อยสวยงามนะคะ ทั้งตึกทั้งอะไร ดูดีมากเลยแม่อูชอบมันแยกเป็นสัดเป็นส่วน แล้วก็ที่ราคาไม่แพงด้วยตกคืนละ 1,000 บาทนะคะ โอเค เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวแม่อูพาไปดู ข้างนอกนะคะ แล้วก็ตรงมุมสระว่ายน้ำนะคะ นี่คือบรรยากาศภายนอกนะคะ นี่คือสระว่ายน้ำชั้นล่างนะคะ ในตอนเช้าๆนะคะ ผู้คนเขาก็ออกมาว่ายน้ำกันเต็มเลย อันนี้เป็นสระว่ายน้ำชั้นล่างสุดนะคะ เป็นสระใหญ่นะคะ ก็จะมีโซนของเด็ก นะคะ เป็นน้ำตื้นๆ แล้วก็โซนผู้ใหญ่ก็จะอยู่ตรงกลางก็จะลึกหน่อย แล้วก็มี ฝั่งด้านนู้น ก็จะมีสไลเดอร์ให้ด้วย แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำชั้น3นะคะ เดี๋ยวแม่อูพาไปดูทีหลัง ตอนนี้คือดูบรรยากาศด้านล่างก่อน เดี๋ยวแม่อูพาเดินรอบอีกทีนะคะ ตรงนี้เราจะเป็นส่วนในส่วนของโซน relax นะคะ
Allô, fais ton tour. Hein? Fais ton tour, fais ton tour. Oh, papa est là. Papa est là. Tu es prêt?
พักอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ตึกนี้ทั้งโซนเลยนะคะ จาก คอนโดที่แม่อูพักแล้วก็จะเดินไปทะเลนะคะ ทางนี้ไปปากซอยนะคะ ไม่ไกลค่ะ เนี่ย50 เมตรก็จะมีตลาดทั้งสองตลาดเลย สถานที่ก็คือทำเลสะดวกสบายมากเลย ทางนี้ก็จะไป200 เมตร ประมาณ100 เมตรเนี่ยค่ะ เดินลงไปตรงนี้จากคอนโดนะคะ เดินลงไปเรื่อยๆ เราก็จะถึงทะเลเลย เดี๋ยวเราตามกันไปเลยนะคะ ทำเลเหมาะมากเลยคือเราอยู่ไม่ไกลนะคะยามรถมาอาตองสต็อป ก็คือ เราตรงมาจากหน้าปากซอยนะคะ ปากซอยก็จะมีตลาดชิเคด้านะคะ แล้วก็ตลาดแทมมารีน ตรงนี้ก็จะเป็นคอนโดของแม่อุ ทั้งตึกเลยนะคะ เป็นมีอยู่ A B C D นะคะ 4 ตึก แล้วก็ ทางด้านนี้ก็จะเดินลงมาก็จะเป็นชายทะเลเลยนะคะ ติดทะเลเลย คอนโดติดทะเลเลย ตรงนี้ก็เป็นตึกที่แม่อุพักอยู่นะคะ ถัดมาด้านข้างนะคะ ตรงนี้ก็เดินเข้าไปตรงล็อบบี้นะคะ เดินเข้าไปตรงล็อบบี้ เสร็จแล้วเราก็เดินลงมาก็จะเป็นสระว่ายน้ำชั้นล่างนะคะ อันนี้แม่อูรีวิวบรรยากาศภายนอกนะคะ ตรงนี้ก็จะมีโซนนั่งเล่นเยอะแยะเลย สวยๆ ร่มรื่นนะคะ เป็นโซนนั่งเล่นนะคะ สวยงามมาก แล้วก็ใหญ่มาก สระว่ายน้ำใหญ่มาก เป็นโซนนั่งเล่น แล้วก็สระว่ายน้ำมีสไลเดอร์นะคะ สวยๆ มุมถ่ายรูปเยอะแยะเลย ฝั่งด้านโน้น อันนี้คือบรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะคะ ภายใน สระว่ายน้ำนะคะ มีทั้ง ต้นมะพร้าว ต้นไม้ใหญ่เยอะแยะ แล้วก็มีสไลเดอร์ด้วย มีสไลเดอร์ให้เล่นด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นโซนสไลเดอร์ อันนี้คือสระว่ายน้ำแค่ชั้นล่างนะคะ เดี๋ยวแม่อูพาเดินวนรอบดู บรรยากาศร่มรื่นดีมากเลย มันเป็นโซนนะคะ ต้นไม้เล็กใหญ่เยอะแยะมากมายเลย ตรงนี้ก็จะเป็นฟิตเนสนะคะ ฟิตเนสก็จะเวลาเราออกกำลังกายเราก็จะเห็นวิวสระว่ายน้ำ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ อีกทางด้านโน้นก็จะเป็นอีกฝั่งนะคะ ทางด้านโน้นก็จะเป็นทั้งหมดก็จะเป็นตื้นทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมีเป็นขั้นบันไดไปก็ไม่ลึกมาก เด็กสามารถไปได้ทุกที่ ก็จะมีกิจกรรมโซนให้เล่นต่างๆมากมายนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมาก นี่ถ่ายมาอีกฝั่งนะคะ กว้างทั้งกว้างทั้งใหญ่มากเลยนะคะ ด้านโน้นก็จะเป็นล็อบบี้นะคะ ตรงโน้นก็จะเป็นล็อบบี้ทางเข้า อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตึกต่างๆนะคะ ก็มีตึก A B C แล้วก็ตึก D นะคะ สระว่ายน้ำก็คือรอบไปหมดเลยนะคะ ทั้ง 4 ตึกเลยนะคะ ล้อมรอบไปหมดเลยนะคะ บรรยากาศดีมาก แม่อูชอบมากเลย ล็อบบี้ก็จัดเป็นสไตล์คิวบานะคะ สวยงามมาก อันนี้ก็คือล็อบบี้นะคะ ล็อบบี้ทางเข้านะคะ สวยงามเป็นสไตล์คิวบานะคะ แล้วเดินออกมาปุ๊บก็จะเจอสระว่ายน้ำตอนกลางคืน สวยงามมาก แล้วตึกด้านบนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนเดี๋ยวแม่พาเดินดูนะคะ สระว่ายน้ำเขาก็มีเวลาเปิดปิดนะคะ สวยมากเลยตอนกลางคืน เดี๋ยวเราดูวิวจากด้านบนห้องแม่อุด้วยนะคะ สวยจริงๆที่นี่แม่อุชอบแม่อุจะกลับมาอีก อันนี้ล็อบบี้ด้านในสวยมาก และโซนที่สำคัญโซนถ่ายรูปนี่เยอะมากเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูป สำหรับการพักผ่อนจริงๆมันมีคนมานั่งเล่นได้ ค่ะ ก็จบการรีวิวของแม่อุแล้วนะคะใครสนใจที่จะมาเที่ยวหัวหินนะคะยังไม่มีที่พักหรือหาที่พักก็แนะนำมาที่คอนโด
มันไม่ลงล็อกอะพอลงล็อกแล้วมันเป็นกลายเป็นปิดไม่สนิทไง
ลาบาน่าได้นะคะ ราคาก็ไม่แพงมากนะคะแล้วก็ใกล้หาดแล้วก็ที่สำคัญสวยด้วยมีสระที่ใหญ่สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องYouTube ของแม่อุก็คือ Bonjour นะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสิ สวัสดีค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย